OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Lamine Yamal นะครับผม ดาวรุ่งพุ่งกระฉูดจริง มาเป็นแบบ Epic Showtime ในสามเวอร์ชันแล้ว โอ้โห ปีหน้าก็น่าจะมาบ่อยกว่านี้ แต่ติดฟีเจอร์เขียวอยู่ ฟีเจอร์เขียวรอบเดียว ฟีเจอร์ม่วงสอง overall stat โดยรวมประมาณ หนึ่งร้อย ถึง อืม ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย แหละ Lamine Yamal นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนั้น นะฮะ ตัวล่าสุด Big Time ว่ะ Big Time หนึ่งร้อยห้า ว่ะ หนึ่งร้อยห้า ว่ะ นะ ถ้าเทียบกับตัวเก่าเหรอ ล่าสุดเป็น Blue Color ด้วยนะ เชี่ย เท้าซ้าย Blue Color คือ Lamine Yamal เนี่ย ฟีเจอร์มันก็ปั่นดีแล้วนะ มันล็อกเข้าในเท้าเข้าซ้ายคือปั่นดีมาก โหถ้ามาเจอตัวล่าสุดเป็น Blue Color น่าจะจบว่ะ นะโอเค สูตรเดิมคุณมินะอ่าติด boost แต่ตัวเก่าเนี่ย boost เดี่ยว ล่าสุด boost คู่ โอ้โหร้อยห้าแล้วว่ะนะร้อยห้าแล้วอะมีสิทธิ์ขึ้นไปร้อยหกได้เหมือนกันนะนะมีสิทธิ์ขึ้นไปร้อยหกรอสูตรนอกนะมีสิทธิ์ขึ้นร้อยหกแต่โอ้โห stat ไปไกลแล้วว่ะ speed เป็น Blue Color ตัวเก่าเป็นโมเมนตัมโมระหว่างโมเมนตัมกับ Blue Color เลือกเลือก Blue Color อยู่แล้วนะอืม โอ้โห หาช่องครองบอลจบสกอร์ความโค้งล่าสุดกิน ส่วนตัวเก่าได้แค่จ่ายบอลแต่ก็ไม่ได้ห่างมากนะข้างล่างพลังการยิง speed โอ้โห ทุกอย่างเลยวะทุกอย่างเลยโอ้โหดีกว่าตัวเก่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะดีดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยอะเอาจริงนะ ตัวเก่าผมมีนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยตำแหน่งที่ ที่ทุกวันนี้ผมผมไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้ไงผมเล่นเป็นหน้าคู่แล้วก็กลางสี่คนอะไรเงี้ยตำแหน่งนี้เลยเลยเลยไม่ได้เล่น แต่ก็เล่นดีอยู่นะเลี้ยงบอลตัดเข้าในอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่โอ้แต่ตัวล่าสุดแม่ดีจริงๆว่ะ แล้วก็มีตัว Epic เวอร์ชันนี้นะ Epic เวอร์ชันนี้มี boost เสริม skill เทพก็จะเป็น skill speed ต้นนะ Acceleration Burst นะ Acceleration Burst เป็น skill ที่ อืม กระชากแหละนะครับผมกระชากนะ skill กระชาก อืม stat ก็มันไปทางตัวล่าสุดนะเอาจริง stat อะมันไปทางตัวล่าสุดด้วยความเป็น Big Time ด้วยแหละ boost มันก็เลยขึ้นเยอะนะ boost มันขึ้นเยอะ หาช่อง ครองบอลสูสีอ่ะเทียบไม่ต่าง ส่งสั้นจบสกอร์โอ้โหล่าสุดกิน ส่วนบนล่าสุดกินเรื่องเกมรุกหาช่องครองบอลจ่ายบอลอะไรเงี้ยล่าสุดได้ แต่ข้างล่างโอ้โหตัวเก่าไม่บวกเลยว่ะ ตัว epic ไม่บวกแต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะไม่แย่แต่ตัวล่าสุดมันเป็นตัวที่แบบ หลายๆอย่างมันก็ดีขึ้นนะนะ นะหาช่องอย่างเงี้ยความโค้งดีขึ้นอย่างเงี้ยจบสกอร์ดีขึ้นพลังการยิงอย่างดีขึ้น stamina เยอะขึ้น นะฮะเป็น skill Blitz Curler จบนะครับผมถ้ามี Blitz Curler คือจบ ทุกอย่างคือจบที่ตัวล่าสุดแหละ นะฮะเพราะ Blitz Curler เนี่ยเป็น skill หนึ่งที่ ค่อนข้างโกงนะ <laughs> อันเอาตรงๆเลยเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงป้องกันยาก นะป้องกันยาก นะฮะอืมเป็น skill ที่หลายคนอยากได้นะไม่ว่าไม่ว่าจะมีตัวไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยถ้ามี Blitz Curler คือคือดีเกือบหมดเลย นะโอกาสเข้าสูงมาก นะและเป็น Lamine Yamal ชิบหาย ครองบอลโคตรดีความเร็วได้ด้วย นะแล้วโอ้โห ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นะ Blitz Curler ต้องไปเทียบกับเมสซี่ว่ะน่าน่าเทียบอยู่นะกับเมสซี่อ่ะนะเมสซี่น่าเทียบด้วยอยู่นะเมสซี่ที่เป็น Blitz Curler นะน่าเอามาเทียบนะ น่าเอามาเทียบนะผมว่าใกล้เคียงกันผมว่านะใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวดูก่อนเมสซี่เหรอคือคือตอนเนี้ย Lamine Yamal ล่าสุดคือดีดีสุดแล้วสำหรับ Lamine Yamal เดี๋ยวเราเทียบกับเมสซี่กันเมสซี่ที่เป็น Blitz Curler ผมก็จำไม่ได้ว่ะ น่าจะเป็น เอ็ม เอส เอ็น นี่แหละใช่ไหมที่เป็น Blitz Curler แล้วมันก็ Big Time หลายเวอร์ชัน ที่เป็น Blitz Curler น่าจะ ตัวนี้ไม่น่าใช่ ตัวนี้ไม่มี skill เทพด้วย นะไม่มี skill เทพ ตัวนี้ก็ไม่มีนะ ใน PES Hub ไม่มีนะ นะตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มี น่าจะเป็นตัว เอ็ม เอส เอ็น แหละผมว่า แบบเมสซี่นะ นั่นตัว Blitz Curler นะฮะแล้วก็มีหลายเวอร์ชันเหลือเกิน ตัวนี้เป็น ไม่มี skill ว่ะ นะก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้ที่เป็น Blitz Curler นะ นี่ไง นะคือเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้ก็ร้อยห้าก็เป็น Big Time เหมือนกันนะ นะ feel คล้ายๆ Lamine Yamal แหละมา ไปเทียบกับ Lamine Yamal ดิ จะเป็นยังไง โอ้โหชี้เมสซี่ไปไกลว่ะ เอาจริงยังเทียบเมสซี่ไม่ติดว่ะ โอ้โหถ้าโอ้โหไม่ได้มันต้องติด boost อยู่แล้ว <laughs> มันโอ้โหเมสซี่ยืนได้หลายตำแหน่งกว่าด้วยนะนะกลางรุก หน้าเป้า เชี่ย Blitz Curler เหมือนกัน โอ้โห ตอนแรกคิดว่าสูสีเชื่อไม่เลยว่ะ ตอนแรกผมคิดว่าสูสีนะ โอ้โหมาดู stat คือข้างบนเนี่ยเมสซี่กินขาด นะข้างล่างเมสซี่ได้พลังการยิงได้ speed ต้น balance นะแล้วมีมาได้ speed ได้ stamina ดูรวมข้างล่างเนี่ย ดูรวมข้างล่างผมให้เมสซี่นะถ้าเน้นๆนะผมให้เมสซี่ คือข้างล่างให้เมสซี่อยู่แล้ว โอ้โหตอนแรกคิดว่าสูสี feel คล้ายๆกันนะทุกอย่างมันคล้ายๆกันนะใกล้เคียงกันอะมีความเร็วมีอะไรอย่างเงี้ย balance ดีครองบอลดีแต่โอ้โหเมสซี่มันอีกขั้นหนึ่งเลยว่ะ เป็น big time เหมือนกันแต่เมสซี่มัน boost สีม่วงอะดิใช่ป่ะเมสซี่มัน boost ม่วง big time ที่เป็น boost สีม่วงแล้วมีมามัน boost boost มันเป็น big time boost สีฟ้า นะฮะโอ้โห โอ้โหตอนแรกคิดว่าสูสี หาช่องเมสซี่กินขาดครองบอลเมสซี่กินขาดส่งสั้นเปิดบอลอาสูสีอ่ะจบสกอร์เมสซี่ก็ถือว่ากินค่อนข้างขาดความโค้งก็ได้กว่า ถ้าเรื่อง Blitz Curler ให้เมสซี่ดีกว่าทุกอย่างเลย เอาง่ายเมสซี่ดีกว่าเลยมินยามาล นะผมตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกันด้วยและเมสซี่หลากหลายตรงยืนได้หลายตำแหน่งมากกว่า นะโหตอนแรกคิดว่าสูสีแต่ไม่เลยว่ะ ไม่เลยว่ะโหตำแหน่งนี้ ซาร่าเหรอถ้าเป็นตำแหน่งในซาร่าเหรอ ซาร่าเหรอมาเอาให้หมด นะฮะซาร่าที่เป็น Blitz Curler ก็ชุดเดียวกับซอนอะ ล่าสุด Blitz Curler ป่ะ จำไม่ได้ว่ะ เอาโมเมนตัมไม่ใช่ ซาร่านี่เป็นเวอร์ชันนี้ที่เป็น Blitz Curler แต่เป็น boost เดี่ยวเป็นตัวเก่าเก่ามาพร้อมกับซอนอะนะฮะ ถามว่าดีกว่า Lamine Yamal ไหมหรอ คมกว่าว่ะ นะ ซอนเอ้ยไม่ใช่ซอนดิซาร่าคมกว่า คมกว่าเยอะคมกว่าโค้งดีกว่า โอ้โห ถ้าข้างล่างก็เอาจริง ถามว่าสูสีไหมเหรอ ผมให้ผมให้ซาร่านะข้างล่างอ่ะ ให้ซาร่านะ นะ Lamine Yamal ก็ได้ balance ไปแข็งแกร่งไปแต่ซาร่าไม่ไม่มาว่ะ นะพลังงานยิง speed speed ต้นว่ะแต่แต่มันไม่มี boost เสริมมาดิ นะแต่ข้างบนเนี่ย ซาร่าที่ได้ก็คือจบสกอร์กับความโค้ง นะส่วน Lamine Yamal เนี่ย ผมว่า Lamine Yamal มันครบเครื่องกว่านะ ครบเครื่องกว่านะครองบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าจบสกอร์โอเคนะแล้วก็มีพวกแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาหน่อย นะแต่ถ้าเน้นๆจริงๆเนี่ยซาร่าไม่โคตรเน้นเลยเน้น Blitz Curler นะมาถึง Blitz Curler นะซาร่าจะเน้นกว่าเน้นเน้นความคมความโค้งแรงกว่าโอกาสเข้าสูงกว่าประมาณนั้นแต่ Lamine Yamal มันมันหลากหลายกว่ามีครองบอลมีจ่ายบอล อันนี้ดีกันคนละแบบแหละ อันนี้ดีกันคนละแบบแหละนะครับผมดีกันคนละแบบแต่ถ้าแต่ถ้าเมสซี่เนี่ยเมสซี่ดีกว่าเลยอะ นะแต่กับเมสซี่คือเมสซี่ดีกว่าเลย นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะถามว่าดีไหมสำหรับ Lamine Yamal ดีนะสำหรับสำหรับ ฟีเจอร์ยังโอ้โหยังโหดเลยอะนะฟีเจอร์ม่วงอะไรเงี้ยยังยังโหดพอมาเจอ big time ก็โหด นะแต่พอถามว่าเทียบเมสซี่ได้ไหมหรอเมสซี่ดูดีกว่านะเมสซี่ เอ็ม เอส เอ็น อ่ะดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นไลน์บ๊ายบาย let's go.